ถ้าคนที่เป็นโรคตับหรือโรคไตเนี่ยเขาให้งดสมุนไพรอาจารย์ปีมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
อันนี้เขาจะอาจจะเราถ้าเป็นสมุนไพรที่กินเป็นยาเลยเนี่ยก็อาจจะต้องลดต้องงดต้องงดเลยก็ได้แต่ถ้าเป็นสมุนไพรที่เป็นอาหาร
ต้องลด อ่า
เราสามารถนำมากินได้เป็นอาหารได้ปกติ
เป็นปกติ โอเค
เช่นพวกสมมุติว่าอาการท้องอืดท้องเฟ้อเราก็กินกะเพราได้ปกติกินใส่ในกับข้าวก็ได้ผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อือฮึ อืม
ได้ตามปกติแต่ว่าอย่ากินใช่ใช่แต่ว่าแค่อย่ากินที่มันเป็นสารสกัด
ก็ใส่กะเพราเยอะหน่อยอ่า อ่า
นะเพราะว่าสารสกัด
มันเข้มข้นมาก
มันเข้มข้นมันก็จะขับออกยากหรือสมุนไพรที่แบบมาต้มไปต้มเป็นการสกัดอย่างหนึ่งไงคะมาต้มจนเคี่ยวอะไรเงี้ย
อืม ครับ ทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมคือบางทีที่เราทำอะไรที่มันเข้มข้นเกินไปคือทุกอย่างเนี่ยถ้ามันพอมันเป็นสารพิษร่างกายไม่ต้องการมันจะขับออกใช่ไหมครับพอมันขับออกปุ๊บขับทางไหนแล้วก็ตับไต
อืม อืมใช่ อืม
โดยเฉพาะไตเป็นหลักเลยอะไรสารน้ำมันจะไปทางไตหมดเพราะฉะนั้นไตเราก็จะทำงานเยอะ
อืม
อันนี้ก็เพราะฉะนั้นที่หมอแผนปัจจุบันพูดก็ถือว่าถูกต้องนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าให้กลัวสมุนไพรอุ๊ยกะเพราเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งไม่กินไม่ใช่เป็นยากินขมิ้นในการบำรุงสุขภาพ
อืม อืม อา ยาใช่ กินในแกงไง
ในแกง
แกงส้มใช่ไหมแกงส้มใต้ที่เขาใส่ขมิ้นอา
ขมิ้นกระชายอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปกินสารสกัดเราไปกินแบบสดแทนอะไรเงี้ยแห้งกินได้ไหม
ใช่ ไม่ต้อง ใช่ ใช่
แห้ง
แห้งกินได้ไหม
เอามาชงเป็นชา
อ๋อถ้าชาได้ถ้าชาได้ถ้าชาเฉยๆได้
ผสมน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ เออ
ใช่ที่แบบไม่ใช่ต้มแบบจนเคี่ยวจนน้ำเหลือน้อยอะไรเงี้ย
เออ เออ แต่ทุกท่านก็ต้องคงต้องปรุงให้อร่อยนะมันจะกลายเป็นน้ำขมิ้นมันก็กินอาจจะไม่อร่อยมั้ง
มันจะเข้มข้น อา แต่กินเป็นอาหารเออแต่กินเป็นอาหารน่ะอร่อยกว่าอาหารน่าจะดีกว่าเออ
<laughs> เออ ครับผมอันนี้ก็สำหรับคนที่เป็นโรคใครมีภาวะเสี่ยงเกี่ยวกับโรคตับโรคไตเนาะก็อาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการใช้สมุนไพรไทยด้วยนะครับไม่ใช่สมุนไพรไทยอย่างเดียวสมุนไพรทั่วโลกอะเหมือนกันนะคะเพราะนั้นหรือการใช้ยาที่มันเยอะเกินความจำเป็น
อา ผู้โดยเฉพาะผู้สูงอายุอืม อืม อา อืม